ส่วนธาตุไฟเนี่ยธาตุไฟเนี่ยก็หมายถึงโครงสร้างที่เป็นพลังงานในรูปแบบของพลังงานความร้อนเป็น thermal energy structure เป็นรูปแบบของพลังงานความร้อน ซึ่งจะทำให้ร้อนทำให้สุกแผดเผาทำให้ไหม้ทำให้ร่างกายอุ่นได้ ตรงนี้ก็จะแบ่งออกเป็นสี่ชนิด บางคนก็เรียกว่าไฟสี่กองนะเป็นสี่ชนิดตามหน้าที่การทำงาน หน้าที่หนึ่งก็คือไฟ อบอุ่นร่างกายหรือสันตัปปักคี อันที่สองก็คือไฟที่ทำให้เกิดการย่อยอาหาร เรียกว่าปรินามัคคี อันที่สามไฟกระตุ้นหัวใจนะทำให้รู้สึกรุ่มร้อนกระสับกระส่าย ไฟกระตุ้นให้หัวใจทำงานได้ เรียกว่าปริทัยหักคี และอันที่สี่เป็นไฟที่เผา ทำลายสิ่งที่มีอยู่แล้วทำให้เกิดการเสื่อมทำให้แก่เรียกไฟทำให้แก่คล่ำคร่าเรียกว่าชิระนักคี ชิระก็มาจากคำว่าชรานั่นเองนะบวกกับอัคคีนะฮะชิระนักคี เพราะฉะนั้นไฟก็จะมีอยู่สี่ชนิดนะธาตุไฟมีสี่ชนิด หรือเรียกว่ามีสี่กอง แต่จริงๆแล้วเนี่ยในความเห็นผมเนี่ยโดยหลักก็คือไฟมีอันเดียวนั่นแหละ เป็นธาตุชนิดเดียวกันนั่นแหละ เป็นความร้อนเหมือนกัน แต่แยกกันตามหน้าที่การทำงาน ออกเป็นสี่หน้าที่ เขาก็เลยเรียกว่าไฟสี่กรองนะครับ อันนี้ก็เป็น เรื่องของการเรียนเรื่องธาตุ